วันนี้ฟางได้ตัดสินใจ safe zone เอาตัวเองออกจากน้ำหอมราคาหลักพันนะคะ เปลี่ยนมาเป็นน้ำหอมราคาหลักร้อยค่ะทุกคนต้องบอกเลยนะคะว่าน้ำหอมที่ฟางใช้อยู่เนี่ยกลิ่นของเขานะหอมมากๆ คือหอมติดทนมากๆเลยนะ ไม่แพ้ระดับ counter brand เลยนะคะ แล้วช่วงนี้เนี่ยเวลาออกไปไหนนะคะ ก็มีแต่คนมักจะถามเข้ามาเยอะมากๆว่าใช้น้ำหอมของอะไรนะคะกลิ่นตัวหอมขนาดนี้บอกเลยนะคะว่าฟางใช้น้ำหอมของ Lanzae ค่ะทุกคนสำหรับกลิ่นที่ฟางใช้นะคะ จะเป็นกลิ่นของ Secret Pink นั่นเองค่ะ จะออกอารมณ์สไตล์แบบหอมเซ็กซี่แล้วก็ดูมีเสน่ห์นะคะ จะออกอารมณ์แบบว่าผู้หญิงแสนหรูหราหวานแอบมีเสน่ห์นิดๆนั่นเองค่ะ ซึ่งสร้างความโดดเด่นให้กับตัวฟางเองนะคะ แล้วก็ชวนหลงใหลนะคะ ใครๆก็ต้องหลงรักค่ะ และของเขานะคะก็จะมีให้เราเลือก 2 ขนาดค่ะทุกคนสำหรับขนาด 30 ml นะคะ จะเป็นขนาดพกพา บอกเลยว่าพกพาง่ายสะดวกมากๆค่ะ และอีกหนึ่งขนาดนะคะ ก็จะเป็นขนาด 50 ml ค่ะทุกคนสำหรับตัวนี้เนี่ยสามารถใช้ที่บ้านเป็นประจำทุกวันได้เลยนะคะ บอกเลยว่าตัดสินใจซื้อมา 2 ขนาดเลยค่ะ เพราะว่าชอบมากๆ แล้วก็ไม่คิดจะเปลี่ยนใจแล้วค่ะสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาน้ำหอมใช้อยู่แนะนำของ Lanzae เลยค่ะทุกคนของเขาเนี่ยก็จะมีหลายกลิ่นให้เลือกนะคะ ไปดูได้เลยนะทุกคนรวมไปถึงนะคะ ใครที่กำลังเลือกซื้อของขวัญชิ้นพิเศษอยู่นะคะ แนะนำเลยค่ะ ของ Lanzae ก็เป็นอีกหนึ่งชิ้นพิเศษได้เหมือนกันนะคะ เรียกได้ว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยถูกใจมากๆ แล้วก็ไม่เปลี่ยนใจแน่นอนค่ะ